สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะอ่านไพ่เล่าเรื่องให้กับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากจะเล่าเรื่องราวอะไรให้กับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ฟังกันบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ไพ่วันนี้ขอพลังงานของไพ่ที่จะบอกเรื่องราวให้กับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ พี่ไพ่ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าทำอะไรติดขัดหรือทำอะไรไม่ถูกใจใคร ทำอะไรก็ดูไม่ราบรื่น ขอให้คุณลองไปกรวดน้ำทำบุญ อุทิศให้กับคนที่คุณรักหรือเคารพ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้นะคะ เพราะช่วงนี้มีคนที่กำลังพะวงคิดถึงคุณอยู่ มันเลยทำให้คุณไม่สามารถทำอะไรให้มันลุล่วงผ่านไปได้ ไพ่ใบนี้ก็สอดคล้องกับใบแรกนะคะ พี่หมอมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องเข้าวัดทำบุญหรือทำอะไรก็ได้ตามศาสนาของคุณที่คุณนับถือ เพื่อทำให้งานที่คุณรู้สึกว่ามันติดขัดหรือการเจรจาพูดคุยกับใครมันดูมีปัญหา ทำให้มันสามารถลุล่วงไปได้นะคะ เร็วๆนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการ ลงทุนหรือลงแรงหรือบางคนที่กำลังยื่นไฟแนนซ์ไปหรือยื่นกู้เข้าไป คุณจะได้รับคำตอบที่ดี ถ้าหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้แล้วคุณมีโอกาสไปทำบุญหรือทำอะไรก็ตามที่มันช่วยหนุนตัวคุณ คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและทำให้สิ่งที่คุณไปยื่นไว้ยื่นเรื่องเอาไว้หรือทำเอกสารอะไรเอาไว้มันจะผ่านลุล่วงไปได้และได้ในสิ่งที่คุณต้องการมาเร็วขึ้นนะคะ เร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับการปลดปล่อยจะ ออกสู่การเป็นตัวเอง สามารถทำอะไรตามใจตัวเอง ภาระหน้าที่ต่างๆที่เคยผูกมัดผูกรั้งคุณไว้ กำลังจะทำให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ กำลังจะทำปลดปล่อยคุณ ทำหน้าที่ให้คุณไปอยู่ในชีวิตของโหมดที่คุณต้องการ คุณจะได้รับการปลดปล่อยจากสิ่งภาระต่างๆที่เหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้นะคะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมี และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเอง อย่ากลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ขอให้ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ทำทุกอย่างด้วยความปรารถนาดีที่คุณอยากจะทำจริงๆ ไม่ว่าจะทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อใครก็ตามนะคะ แล้วผลสำเร็จทุกอย่างมันจะตามมา สำหรับใครที่ยังไม่มีคนรักเร็วๆนี้จะมีคนรักเข้ามา จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ จะทำให้คุณได้มีโอกาสที่ดีในความรัก และส่วนใครที่มีความรักอยู่แล้ว คุณมีโอกาสที่จะถูกขอแต่งงาน มีโอกาสที่จะได้มีความรักที่ดีและยืนยาว ชีวิตของคุณหลังช่วงนี้โดยสรุปนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าติดขัดหรือรอคอยคำตอบอะไรที่มันดูล่าช้า และดูนานมากเกินไป ขอให้คุณไปทำบุญ หรืออุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่คุณนับถือเคารพรักทั้งหลาย แล้วมันจะทำให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆต่อไปได้ คุณคุณจะถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ความรับผิดชอบต่างๆ และมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น และขอให้มั่นใจในความเป็นตัวเอง มั่นใจในความสามารถของตัวเอง และเตรียมรับความรักดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้างที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง คนเกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด คนเกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และถ้าใครอยากน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ